สวนทศกัณฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนทศกัณฐ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่เล็กก็จะให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ความงามของต้นเงินไหลมาด่างเหลืองกันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะน้องก็ได้แปลงร่างเป็นร่างที่3แล้วนะคะ ถ้าเกิดตามที่เรา search ใน Google นะคะ ทั้งหมดเขาก็จะมีทั้งหมดประมาณ5ร่างนะคะ ตอนนี้เขาก็จะเข้าสู่ร่างที่3แล้วนะคะทุกคนนี่ ก็จะมี3แฉกแบบนี้นะคะนี่ใบนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสีเหลืองจัดทั้งหมดเลยนะคะ มีสีเขียวบริเวณนี้นี่เองนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเนี่ยมีเส้นสีเขียวด้วยนะคะเนี่ยมีแซมขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ตรงใบนี้ก็จะมี ลักษณะเป็นเขียวอ่อนนะคะนี่เปิดแบบนี้นะคะนี่ ด้านหลังใบนะคะทุกคนนี่ ก็จะมีเป็นสีเขียวลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะนี่พี่เล็กก็จะทำการขยายพันธุ์นะคะนี่ตรงบริเวณก้านของเขานะคะเขาก็จะมี ลักษณะเป็นด่างเหลืองด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับก้านนี้นะคะ นี่นะคะนี่ ตรงยอดนี้นะคะอันนี้เป็นไม้ยอดนะคะเนี่ย ใบเขานะคะก็เป็นร่างที่3เหมือนกันนะคะ แต่ว่าลักษณะเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวทั้งหมดเลย แต่ยอดใหม่ของเขานะคะ น่าจะเป็นลักษณะที่มี ด่างเหลืองนะคะ ทุกคนเพราะว่าเนี่ยดูนะคะดูใกล้ๆนะคะเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่ออกสีเหลืองๆแบบนี้แล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับกิ่งอื่นนะคะ ท่อนอื่นนะคะใบเขาจะเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าบริเวณก้านเขานะคะเขาจะมีลักษณะเป็นด่างเหลืองแบบนี้นะคะ ซึ่ง ลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ก็แนะนำว่าถ้าเกิด บริเวณก้านเขามีลักษณะด่างเหลืองแบบนี้นะคะ ยอดใหม่ของเขาก็จะเป็นด่างเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว คลิปหน้านะคะ พี่เล็กจะทำการทดลองปลูกดูนะคะ ว่ายอดใหม่ของเขาจะเป็น มีสีเหลืองหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มา ให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับชมนะคะ ความงามของต้นเงินไหลมาด่างเหลืองนะคะ ที่เขาแปลงร่างเป็นร่างที่3แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามสวนทศกัณฐ์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ